เชื่อมเองเลยครับ รายเชื่อม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้สนอง วรรณษาจะพา พี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดูงานเชื่อมนะครับผมงานเกาหลีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับงานเชื่อม เป็นงานเชื่อมเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่ง ผมดูแล้วใหญ่จริงๆนะครับผม นะถามว่าอยู่ไหนก็ตรงข้ามโรงงานผมนี่เองแต่ผมมาอยู่ที่นี่แปดปีแล้วครับแต่ไม่เคยเดินเข้าไปดูในหน้างานเขาเลยเพราะว่า ก็ไม่กล้าครับไม่กล้า วันนี้คิดยังไงก็ไม่รู้ก็เลยโพโลเพเล่เดินเข้าไปหาเขาก็เลยไปแอบถ่ายมาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ดู
โรงงาน
นิดนึงนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็อยู่กับ
ถามว่าโรงงานผมนี่โรงงานผมอยู่
ต้องเจียคนที่เขาเจียเขาก็เจียแล้วก็ก็คนเชื่อมก็เชื่อม
ฝั่งนั้น ช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดงานเชื่อมเชื่อมโครงเหล็ก
จะมีคนเวียดนามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนเวียดนาม
อย่างใหญ่เลยครับ
เมื่อก่อนที่ผมเห็นก็มีน้องคนไทยอยู่สองคนนะครับผมแต่ตอนนี้เหลือน้องคนเชียงรายอยู่คนเดียวนะครับผมคนที่ผมเคยไปถ่ายวิดีโอเขาตอนที่เขาโดนเหล็กทับครับผม โดนเหล็กทับขา น่าจะหยุดพักงานไปน่าจะเกือบปีนะครับผมตอนนี้ผมผมก็เลยเข้าไปถามไถ่น้องเขาก็คือขาเขาก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันแตกเยอะมากนะครับผมแกก็ทำงานก็ทำงานได้แล้วนะครับทำงานได้แล้วก็จะให้เห็นบรรยากาศของหน้างานว่าเป็นยังไงบ้างถ้าใครอยากจะมางานเชื่อม ของเกาหลีคุณอาจได้มาเจองานแบบนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในหน้างานจริงนะครับพี่น้องงานเกาหลีใต้เกี่ยวกับเป็นงานอุตสาหกรรม เกี่ยวกับพวกงานเชื่อมนะครับผมงานเชื่อมในเกาหลีนี่มันจะมีหลายอันหลายอย่างมากแต่นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับพี่น้องคนไทย คนไหนที่คิดว่าจะมาทำงานเชื่อมนะครับผมท่านอาจจะได้มาเจองานแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่เพิ่นเชื่อมมานี่ผมเบิ่งคือยังระฆังไงที่อยู่โซวันนั่นแหละครับพี่น้องอันใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศของน้องชายคนเชียงรายนะครับผมไอ้นุ่มรูปหล่อนั่นแหละที่ผมเคยไปสัมภาษณ์น้องเขาประมาณสองปีที่แล้วนะครับที่ผมไปสัมภาษณ์แกลง YouTube นั่นแหละว่าเป็นจังไดน่ะนะที่แกนี่เราโดนเหล็กเหล็กกลมๆใหญ่ๆเนี่ยข้างๆแกนั่นแหละตกลงมาทับครับพี่น้องเพราะว่าแกทำงานกับคนเวียดนามสองคนคนเวียดนามเป็นคนใหม่นะครับพี่น้องคนเวียดนามเป็นคนใหม่แล้วเอารีโมทรีโมทที่ดึงลอกดึงเค้นขึ้นไปข้างบนน่ะวางไว้ข้างล่างพอดีแกไปไปเหยียบนะครับพี่น้องไปเหยียบโดนรีโมทเหล็กลั่นลงมาใส่ครับพี่น้องขาแกนี่บอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังบ่ปกตินะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศของน้องชายคนเชียงรายนะครับผมเป็นหนุ่มรูปหล่อนี่ล่ะเฮ็ดงานนี่เห็นบ่ครับพี่น้องอันกลมๆข้างๆแกนั่นแหละนั่นน้ำหนักสามตันนะครับนั่นนั่นน่ะอยู่ทั้งข้างหลังแกนั่นน่ะตกลงมาใส่แกนะตอนนี้แกกำลังเชื่อมนะครับพี่น้องบรรยากาศกับประมาณนี้นะครับเด้อเท่าที่ผมเห็นหน้างานเนาะครับเนาะผมว่ากะงานกะบ่แม่นธรรมดาคือกันนะครับพี่น้องเท่าที่ผมไปยืนดูน้องเขาสักพักหนึ่งแกกะค่อนข้างที่จะงานก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับพี่น้องแต่ว่ากะมันก็คุ้มค่าเนาะครับเนาะเงินเดือนของน้องคนนี้ผมถามแล้วน้องเขาก็บอกว่าประมาณสองล้านกว่านะครับผมทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับจันทร์ถึงเสาร์เลยแล้วก็ทำโอวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเขาจ่ายเป็นงานเหมานะครับก็ประมาณสองล้านกว่าผมก็ไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับคนเวียดนามบางคนได้ถึงสามล้านวอนก็มีนะครับที่เขาอยู่มานานแล้วนะครับที่บริษัทนี้นะครับผมผมก็อยู่มาตั้งแปดปีผมก็เพิ่งจะกล้าเดินเข้าไปหาเขานะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหโอ้เป็นตาย้านแท้อ๋อโรงงานโรงงานใกล้ๆกันนี่ตรงข้ามกับโรงงานผมนี่โรงงานผมอยู่นั่นฟังทาง เขาเจ้า ช่วงนี้เขาเจ้างานเชื่อมพวกโครงเหล็กอย่างไงเลยนะครับเนี่ยโรงงานติดกันนี่ครับผม โรงงานติดกันครับ <laughs> แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยเดินเข้าไป ไม่เคยเข้าไปถ่ายเขาสักทีนะครับ เนี่ยก็เนี่ยโรงงานผมนี่ ได้ยินเสียงแง้วแง้วอยู่ทุกวันทุกวันแต่วันเสาร์เขาทำงานถึงวันเสาร์นะครับ โรงงานโอ้เชื่อมของใหญ่ครับมีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไปดูแล้วก็น่ากลัวนะครับเขาทำเหมือนจะทำเหมา ทำเหมาทำจันทร์ถึงวันเสาร์ ทำโอวันละหนึ่งชั่วโมงเขาก็ได้สองล้านกว่านะครับ ถามน้องคนไทยแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่ ผมก็ไม่รู้ว่าล้านสองล้านกว่าเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยจะจะ <laughs> เขาก็ไม่ค่อยอยากบอกนะครับผม นี่แหละอยู่ผมอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วผมไม่เคยเดินเข้าไปนะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ ไม่เคยเดินเข้าไปวันนี้ก็เลยเข้าไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง ก็พอดีคุยกับนายจ้างเขาก็ได้ถามกับนายจ้างเขาไม่ว่านะเขาก็ไม่ว่านะเข้าไปดูข้างในนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะมามาเจองานเชื่อมงานอะไรก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผมถ้ามาเจองานเชื่อมพวกโครงใหญ่ๆแบบนี้ก็ ผมก็ไม่กล้าไปถ่ายเขาจะๆนะเพราะว่าก็เกรงใจเถ้าแก่เขานะครับผมคือบรรยากาศในโรงงานเชื่อมที่เกาหลีใต้นะครับผมที่เป็นโรงงานใกล้ๆกันตรงข้ามกันกับโรงงานผมนี่เองนะครับผมก็เป็นโรงงานของน้องชายที่ผมเว้าสู่ฟังไปเมื่อกี้นี่แหละ นะผมก็เคยไปถามแกครั้งหนึ่งมันนานๆจะได้เจอกันครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องผมก็ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจะไปถ่ายเขาตรงๆหรือเขาไปถ่ายนั่นแล้วมันก็บ่ได้ล่ะมันก็มันบ่คือนะครับมันบ่คือเขาก็ก็ได้มาได้ดูกันแค่นั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากบอกพี่น้องอีกจังหนึ่งก็คือว่าการทำงานกับเครื่องจักรนี่พวกนี้นี่มันอันตรายมากนะครับพี่น้อง อันตรายต้องใส่ลอกเห็นบ่ที่ลอกเนี่ยต้องเอาบัก ถังหรือเอา อุปกรณ์ที่กำลังจะทำงานนี่ ต้องใส่ลอกยกขึ้นยกลงอันนี้อันตรายนะครับพี่น้องนะถ้า คือต้องต้องเป็นคนที่เข้าใจคือจังน้องที่ผมอ่าลงภาพไปเห็นน่ะแกกะนี่แหละประสบอุบัติเหตุแบบนี้เพราะว่า คนที่ทำงานนำกันน่ะก็ยังบ่ทันได้เข้าใจเป็นคนใหม่เป็นคนใหม่คนเวียดนามคนใหม่มาทำงานกับแก แล้ว เขาเอารีโมทไปวางไว้ข้างล่างปกติน่ะรีโมทที่กดพวกลอกขึ้นลอกลงนี่เขาไปวางไว้ข้างล่างเพราะมันอันตรายเพราะคนอาจจะเดินมาเหยียบ แกก็คงจะบ่รู้นะครับแกจะคงคงจะบ่รู้แกก็เลยไปเหยียบพอเหยียบแล้วเหล็กมันลั่นลงมาขาแกเนี่ยผมตอนผมเห็นที่แรกนะโอ้น่าสงสารนะครับพี่น้องบัดนี้ ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วผมก็เห็นแกเดินออกไปข้างนอกน่ะน้องคนไทยคนนี้แหละคนเชียงรายนี่แหละ รองเท้าแกนี่ประทานโทษนะครับเด้อรองเท้าแกนี่แกแกใส่ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ประทานโทษเด้อแกใส่ได้แค่นี้เพราะว่าถ้าใส่ลึกเข้าไปจังซี่บ่ได้นะครับเพราะว่า อันนี้ นี่นี่ หลังเท้าของแกนี่หลังเท้าของแกนี่โอ้ยเนาะ หลังเท้าของแกมัน มันมีรอยเย็บรอยอย่างนี้มีเหล็กอยู่นี่ครับพี่น้อง บัดที่นี่หนังน่ะหนังที่เขา หนังเขาเอาผมไม่แน่ใจแกบอกว่าเขาไปเอาหนังส่วนใดส่วนหนึ่งของขาน่ะ มาเย็บแปะใส่หลังเท้าครับผม ไปเย็บไปไป ปาดเอาเนื้อหนัง เนี่ย มาเย็บใส่นี่มันบางครับพี่น้อง มันบางแล้วที่นี่ เวลามันโดนมันโดนรองเท้าแบบนี้เนี่ยมันลอกมันแสบมันปวด แกบอกจังซี่นะครับแกบอกเลยว่ากะยังบ่โอเคเลยแกใส่รองเท้านี่ใส่ได้บ่ถึงครึ่งนะครับผมต้องเดินเหมือนจะลากขาไปเลย เวลาทำงานนี่ผมก็ดูผมสังเกตแกผมก็น่าสงสารน้องแกอยู่เพราะว่าดูเหมือนว่าแกก็จะการไปการมาการเดินก็คงจะลำบากอยู่แต่ขนาดนิ้วมือผมนี่พี่น้องนี่ที่มันงอที่มันโดนเหล็กฟาดไปนะ เขาก็มันเย็บบ่ได้ไงมันเย็บบ่ได้มันหนังกำพร้ามันหน่อยๆเดียวเอง มันก็บ่ได้ขึ้นเก่าเลยนี่เห็นบ่นี่นิ้วมือผมมันบ่ทอกันเลย นี่ข้างนี้มันจะ เนี่ยลงมาข้างล่างสิข้างนี้มันก็ปกติ มันบ่ได้ขึ้นเก่าเพราะฉะนั้นเลี้ยวก็ให้ระวังเอาจักหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าของน้องเองนี่คนอื่นพลาดแกถึงเจ็บเพราะคนอื่น นะกะนี่แหละให้พากันระมัดระวังเอางานในเกาหลีนี่มันมีทั้งงานอันตรายงานสกปรกงานที่แบบ หนักพอสมควรนะครับสำหรับงานนี้ผมก็คิดว่ากะ ก็คิดว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะหนักคนเจียกะต้องคอต้องแข็งมากผมเข้าไปนี่คนเวียดนามเช็ดจังซี่ใส่ผมเลยอุ้ยจังซี่เลย <laughs> คนเวียดนามมันต่อไปนะก็ไปคุยกันคนเวียดนามก็มาถามดีๆนะครับผมเข้าไปนะครับผมก็ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแค่นี้นะนะครับผมนี่คืองานอย่างหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้นะถ้าผู้ใดสนใจอยากมางานเกาหลีเพราะว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานอุตสาหกรรมงานเกษตรปศุสัตว์นี่ก็ถ้าจะมาก็ต้องมากับ อี พี เอส เท่านั้นนะครับเนาะสอบมากับ อี พี เอส เท่านั้นแต่ว่าจะเปิดสอบตอนไหนก็ยังบ่ทันรู้เลยนะครับผมก็ต้องติดตามข่าวสารทาง อี พี เอส อย่างต่อเนื่องนะครับติดตามข่าวสารทางเพจ อี พี เอส Thailand ใน Facebook เรื่อยๆนะครับเด้อนะสำหรับผู้ใดที่อยากรู้ว่าอาจะมาแบบใดต้องเรียนภาษาแบบใดนี่ก็ต้องเรียนนะครับผมหรือว่าท่านจะบ่เรียนก็แล้วแต่นะนะท่านบ่เรียนท่านไปสอบสอบภาษาเกาหลีผ่านก็บ่เป็นหยังนะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเรียนก็ผมแนะนำได้นะครับผมโรงเรียนก็โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรนะครับเด้อนะก็ผมก็เรียนอยู่หั่นละนะครับเนาะโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรอยู่ตรงข้ามกับตลาดลังชินนานะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ลองติดต่อแล้วก็สอบถามไปทางเพจโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรได้นะครับเด้อหรือว่าจะแอดเฟซสนองวรรณษามาได้ถามสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมเลิกงานมาแล้วก็เลยมานั่งเว้ากับพี่น้องไปไปถ่ายวิดีโอคลิปเพิ่นแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเพื่ออาจจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องคนไทยอยากมาเกาหลีนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดกันทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยที่น้ำท่วมเมืองไทยนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยสั่งลมเด้อมื้อนี้